ตอนเราจะไปไหนกัน
ไปหาหมากเล็บแมว
วันนี้เราสองคนจะไปเคาะหมากเล็บแมวนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ด้ง
กระด้ง อันนั้นเรียกว่าอะไร
ไม้
ไม้ เดี๋ยววันนี้จะพาปูตอน
ไม้เรียวเอาไว้ตี
ไปกินผลไม้ป่า ชื่อว่าหมากเล็บแมว นี่นะคะ วิธีการเอากระด้งเข้าไปแล้วก็ตี นี่ ปูตอนพูดละอีกอ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้นะคะ อุ้ย น้องสิตีถึงบอกว่า นี่เดี๋ยวป้าเอาไส้นี่ให้ น้อง น้อง นี่นี่ น้องจะถึงไหมวะ
ไม่ถึงวะ
<laughs> เอาตี นี่แหละ น้องถ่ายได้ไหม ป้าจะเป็นคนตีให้
ไม่
มันอยู่สูงมากเลย เดี๋ยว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  เราต้องทำแบบนี้
แล้วก็โยนเลย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะทุกคน มันจะเป็นแบบนี้ อุ้มก็ไม่ไหว เพราะป้าอุ้มปูตอนขึ้นไม่ได้ <laughs> แล้วทำยังไงวะ ยืมไม้หน่อยสิ ตอน น้องจับแบบนี้นะ
เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวป้าจะเนี่ย ถ่าย ถ่าย ยกขึ้น เออ เห็นไหม
มันอย่างนี้นะครับ ป้า โบตันขอเคาะหน่อย
เดี๋ยวไปหาต้นที่มันต่ำๆ ที่น้องเคาะได้ก่อนนะ
นี่นี่ ตู้ไหนว่าได้เขียนแล้ว อู้ ยังเยอะ ป้าฝน ถ้าเราเอาไปตำมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ
ก็เป็นสีดำนั่นแหละ
ขอกินดูหน่อยนะ
ได้ได้ เปรี้ยวๆ มันจะมีรสเปรี้ยว อร่อยไหม